ตายแล้ว
GK ว่ะเอ้ย
หน้าเหลืองก็4026วะอยากได้4026
หน้าเหลืองนะ4037ป่ะ
ฮะ
เช็คดิ เช็คดิ
ใช้ไม่ได้
รถจากอะไร
400
400 4004เฮ้ย
4004มันอยู่
การ
การ
4005เอ้ยไม่ได้
260 4 0สีแปลกประหลาดที่สุด
26
4066 4026
26
บวก10 26บวก 10เออ
36 เอ้ยทำไมไม่เอา37มาวะ
สีแปลกประหลาดไง
สีประหลาดสีประหลาดเบอร์อะไร
26
บวก10
ใครเปิดเพลงชาติวะ
เพลงชาติได้ไงนี่เลย8 โมงแล้ว โอ้เราจอดเข้าใจอ่ะแล้วเรายืนอยู่เนี่ย
อย่าเปิดวีตรงนี้นะ เดี๋ยวรถน้ำตกนี่ใช้ปู่ปะตลอดเลยเหรอ
ใช่น้ำตกปู่
ไม่เคยส่งต้อมเลยเหรอ
529จะเป็นปู่257วังวันต้อมวังวันปู่
เอ้ยวีดเป็นไร
อะไรนะบิดเบิร์ดมาด้วย
แล้วแบบแล้วจากที่เห็นมันไม่ใช่36อ่ะ
ดูดีๆใช่ไม่ใช่ไม่รู้ภาพรวมมา36ไม่ใช่26
4004เหรอไม่ใช่ไม่ใช่404อะไรไม่รู้ใช่ปะ
4004แน่นอนครับ
ไม่ใช่404อะไรไม่รู้4004เหรอ
4014 14 04 04ครับ
เอาทำไมมันเป็นแบบ4004มึงอยู่มึงทำขบวนน้ำตกไม่ใช่เหรอ
เออ
เดี๋ยวไม่ใช่ วันแรกมันทำไม่นั่นไม่ใช่เหรอไอ้รถแตะน้ำอ่ะ รางน้ำไฟอ่ะ
เนี่ย
แล้วตอนนี้ใครทำอ่ะ
4036
ตอนนี้เหรอ